เพิ่นเอาไปส่งแล้วป้าติโทมันเอาเทมา สี่โลร้อยครับปลากุม เอาไปเอาไปลาบก็แซ่บเนาะ เนี่ยเรากำลังเห็นหยังเนาะนี่ลาบบ่แม่
ลาบงัวจ้า ลาบขมต้มแซ
ลาบงัวลาบงัว่
บ
อุ้ยพี่น้องเอ๋ย
มาเด้อจ้าเด้อตับกับหวานหวาน
เท่าไดก็นี่ของเท่าไดนี่ เปี้ยงนี่
ห้าสิบบาทครับผม
เอาครับผมเอาอันเดียวคือสอง
เราสั่งร้อย
แจกบ่นี่ครับแจกบ่นี่คนคือหลายเด้
แจกแจกค่ะ กุ้งกุ้งพ่อค้ามือใหม่บ่มีถุงใส่
เอ อ ถุงเท่าไดคือหลายแท้
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทป๊าดบักหลายใหม่ๆสดๆเลย ป๊าดคือหลายแถววันนี้ สวัสดีครับสวัสดีบรรยากาศยามเช้าครับ ลบมะนาวอีกแล้วล้มล่มหนาวหลงฤดูโอ้ยว่าก็สิบ่ออกวันนี้มันเย็นมันหนาวหลาย เบิ่งอุณหภูมิเช้ามื้อนี้เท่าใดน้อ
สิบบาทจ้าสิบบาทนะ
เช้าเอ็ดองศา คือมันหนาวอีกแล้วบัดนี้
เอาอีกเนาะ
หนาวอีกล่ะ ไม่ไงเรากำลังซักเสื้อ
สิบบาทจ้า
กันหนาวเขาในตู้แล้วสิเอามาใส่อีกล่ะ
คือการจ้าคนละสิบบาท
หมกหยังเนี่ยบุ หมากพริกหมากบวบ ผักปลูกเองเหี่ยมหัวเหี่ยมสวนหมากม่วงหยังเนาะหมากม่วงเบาบ่นี่ ม่วงเบา มาตลาดนี่ผักนางอ่างหญ้าหลายหลาย คุณ แค่จะเอาขายกันหลายแห้งครับ
สี่หน่วยน่ะข่อยใส่บุญก็ช่องเดียว
หนาวอีกแล้ว สมพักแสบ ปทุมราช โอ้เดี๋ยวพาเราเบิ่งโซนอาหารบานๆเด้อพี่น้องโซนทั้งนี้นะ กระเทียมดองแม่เรา เทียมโทนบ่เนี่ย เทียมโทนคือบ่โทน กระเทียมใหญ่บ้านเฮาเนี่ย
กระเทียมบานข้าวค่ะ
กระเทียมบ้านเฮา
อร่อย
ปลูกละหนึ่งร้อยบาท โอ้ปลูกเองบ่บักพี่คือหลายแท้อีแม่
ที่ปลูกเองค่ะ
ป๊าด บ่แม่นสิงามอีกแล้วว่ามันหนาวอีกล่ะ
แมน
หนาวอีกแล้ว
กำลังงาม
ครับ
งางานยังกับเป็นกองกองอยู่หมาก
อุ้ยเป็นแต่อ่อนซ้อน ภาพยนตร์ฟรีหนังฟรีพี่น้อง มาเท่าใดบุอีพ่อ ฮะ เศร้าวะนี่ อันว่าหันแห้งอยู่ เล่งมาหาปลาเราพี่เด้เราได้ปลาหยังเนี่ย
ปลาเข็งหน้าจ้า
มักม่วงสุกเหรอเด้มักม่วงบ้านเฮานี่บ่ คือสุกไวเนี่ย
มันอันเป็นแต่เดือน
อืม ปลาเข็งบ่คือปลากาปลาเข็งบ่นี่
เข็ง
โอ้คือตัวใหญ่แท้ ปลาเข็งปลาคอปลาอีหยังตัวใหญ่ๆแม่
ปลานิลนาธรรมชาติ
ปลานิ่นบ่หั่นตัวเท่าใดนั่น
จ้าร้อยเดียวจ้า
ตัวละร้อยบ่นั่น
ห้าสิบ
มันมันนอกบ่คือจังได ลากเอาอยู่บ่ปะเนี่ย
เย็นหมดก็ตายจ้ะ
บ่บ่ได้เฮ็ดบ่
เก้าบาทพอสามบาทห้าสิบ
อยากได้ปลานิ่นอยู่ เอาจักมาเบิ่งเนาะ ออกมาเบิ่ง บุ้ย บรรยากาศธรรมศาสตร์อารีอะหรอ อหย่างนี้แกนคูนบ่นี่ ปาดอหย่างเนี่ยบุ เจ้าขายอยู่ไสเกาะ
ขายอยู่พูนอยู่วางเท้าท่งอยู่อั่น
สิย่างไปเบื้องหันเจ้าอยู่
<laughs> อยู่
หนาวอีกแล้ว
หนาวอีกแล้วนี่
โอ้ย บ้านเฮา
บ่มีหมอลำบ่
หมอลำอยู่ไสอีก
ก่อน จังนี้ บ่อยู่ไส บ่ใช่ อยู่บ้านโตนบ่
จราจรติดขัด
บ่งานหยังเขา
ก๋วยจั๊บแซ่บ หม้อบางใหญ่กำลังออกมาใหม่ๆฮ้อนๆอุ้ย กินบ่เธอ ถ้าสินั่งกินอยู่นี่มันยังแซ่บเนาะกินเยอะก็บ่อน
กินบ่ลูกหลานกินบ่
เอาจากสิย่างมาเบิ่งครับแม่ เข้ามาฮอดที่แรกขออนุญาตเลาะก่อนเด้อครับ <laughs> ขออนุญาตเลาะเบิ่งก่อน นี่แม่ข้อยได้หยังน้อนี่ได้ตีนงัวหางงัว ขี้เหล็ก บักหอยสิแหล้ว โอ้บักหอย คือคักแท้คือลงงุ่มได้เนาะหนาวปานนี้เนาะ <laughs> ลงรถแล้วแล้ววะ บ่ได้มาโดนครับตลาดปทุมละ เช้าวันจันทร์ โอ้ยเหมือนเห็นไข่มดแดงข้างหลังพุ่น ลากเห็นบ่ไข่มดแดงกับเราพูนข้างหลังกองบางใหญ่จนพูน กองเขาได้นอนนั่นเนาะ ห้าสิบบาทจ้า
สิบบาทซื้อซื้อ
มาหาลามาย่ามหนาวนี่ละ ยังมันหนาวอีกแล้วก็ยังว่า มันอยากตัดตีน มาปทุมราชขึ้นหนาวแท้มื้อนี้
อืม
ผักสุภาพผักขา
จักสองใบได้
อุ้ยหนาวอีหลี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศา อีหยังส้มขี้ปลาบ่ครับ โอ้บ่ได้กินโดนเนี่ยนี่ เนี่ยแซ่บกัดแต่พริกใส่เนี่ยบ้าติโถแล้วแถมบักพริกพร้อม แถมให้นำ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกันเพิ่นขายกล่องเท่าไหร่เธอ
ใหม่หน้ามีหน้า
เอาคือบ่ถามเพิ่น
ไม่มันไม่มันในร่ำมันใหญ่นะ
ชุดลาบชุดลาบชุดต้ม
ใส่จันไว้
ยายก่อนเสียวเขาตู้เย็นใส่ถุงผูกปากไว้ ตัดลากทิ้งก่อน
คือกองใหญ่จนพูนสวยจนพูนแท้กองเท่าใด
กองละร้อยจ้า
สัมพอมันกองใหญ่
หัวหอยโลจักบาท โลละร้อยค่ะ
ไข่มดแดงกองละหนึ่งร้อยบาท
เอาสองร้อยก็ได้
มาถามไข่มดแดงมาซื้อบักหอย
บ่มีแม่แม่เอาทำนี่ว่ะ มันมีแต่ติ๋วได้นี่ของแข็ง อยากได้ซ้ำซ้ำนี่บ่
เราสิขายของเก่า
มันบ่หน่วยละร้อยมันก็
แล้วสานกระตาขายบ่นี่
มันก็ทำบ่เสียมห่วงก็ร้อยหนึงอยู่แม่ตัวน้อยซ้ำนี่
ผู้เฮ็ดให้นี่มันเพิ่นเพิ่นเสียแล้ว
อันนี้ร้อยห้าสิบนะ
เพิ่นบ่อยู่ โอ้นี่ตัวกระตาหมัน
ไปเก็บเห็ด ขาสั้น
โอ
เออใจเราเฮ็ดให้น่ะ
้
สองร้อย เออ มันเฮ็ดยากได้แม่ใหม่ก็ได้ซื้อเขาเจ้า
ใบละร้อยกว่าใบละร้อยกว่าสองร้อย
มันมีแต่จิ๋วได้มัน
หาคนสานยากนิดจักหน่อย
แต่สีสานได้มื้อหนึงก็บ่ได้เลย
เอาแบบเรียวไทม์คือเก่าเสาร์มื้อนี้ โอ้ยคือโพดแท้ มีเบิร์ดซูเนียลของทะเล เมืองฮอด มีฮอดอเมซอนใช่ระบุ นี่เด้ <laughs> แนวปลูกแนวขายครับทางนี้ อุ้ยหนาวคัก
ไม่ก็เฮ็ดแล้วเบี้ยก็เฮ็ดแล้ว
ว่ามันสิเข้ายามหนาวอีกรอบนึงพุ่นล่ะอีแม่เราซื้อผักไปปลูกล่ะ จังได๋คือมาหนาวอันนี้
เนาะหนาวอยู่จังสั่นแหล้วปีนี้จะหนาว
เสื้อแขนยาวเอาเข้าตู้แล้วก็ได้ซักมาใส่เนาะแม่เนาะ
โอ้ยบ่ซักมันได้ถิ่มไปตามนั่นโลด
โอ้ย บ่ซักได้แล้วว่ะ
บ่ซักเด้
โอ้ย
ถิ่มย้ายไปทาหนาวโลด
ของปีนี้มันหนาวหนาวดูเนาะ
โอ้ยสงกรานต์ก็สิแนวนี้บ่จักเนาะ
สงกรานต์ก็สิหนาวบ่เอาเบิ่ง
จักแล้วสิเก่งปานใดเนาะ
หนาวก็สิเรียนแบบหนาวๆอีกแหละสงกรานต์ก็ได้
มันเป็นไหนฟรีแล้ว
เนี่ยปลูกเบิ่งบักต้นบักพริกแล้วโอ้ย
งามงาม
คืองามแท้ สายปลูกสายปลูกทั้งนี้ อีแม่ข่อยได้บักม่วงหยังมาขายเนาะเนาะ บักม่วงเบา
เพิ่นก็ซื้อมา
ซื้อคือกัน
ซื้อต้นมันเนาะ
โอ้บ่แม่นซื้อหน่วยมันมาซื้อต้นมาปลูก ปาด หลายอยู่บ่
อันก็มีต้นเดียวมันดก
มีต้นเดียวโอ้
ว่าจนมันบ่มาทัน
จักดกบ่ดก
นั่นบักลักโอใหญ่ ใหญ่ เพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นมาเหมาเบิด
เบิดแล้ว โอ้ ยายเราหาแนวมาขายข้างหัวข้างสวน อังม่วงก็ปลูกเอง
เจ้า
อันเอามาขายเอามาหยังกว่านี่
เอามาขายเพิ่นซื้อแล้วเพิ่น
ซื้อแล้ว
ไปเพิ่นตั้งไปหัน
บ่ทันนี่ละลักข้าวเรา แม่เรากำลังเห็นหยังนอนนี่ลาบบ่แม่
ลาบงัวจ้า ลาบขมต้มแซ
ลาบงัวลาบงัว่
บ
อุ้ยพี่น้องเอ๋ย
มาเด้อจ้าเด้อตับกับหวานหวาน
บรรยากาศตลาด
จ้ามาเด้อเด้อมาเด้อค่ะเด้อ
ตลาดหยังก็เหรอ
ตลาดปทุมราชจ้า
ปทุมราชเออ ปทุมราช อยู่แยกทั้งนี้แหละแม่เราขายอยู่นี่
มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องทางไกล
ตำหยังแม่
มีหมกหน่อไม้หมกไก่
ตำหยัง
ตำปลาทูจ้าซุปบักมีแกงผักขี้เหล็กใส่หนัง
อยากบ่ เอาจีละ
บ้าจ่างกับมีเด้อจ้าเด้อ อันนี้ป่น ป่นเห็ดนี่ป่นเห็ดฟาง
ลาบเรากำลังเห็ดลาบ
แกงผักขี้เหล็กใส่หนังกับมีอยู่เด้อจ้าเด้อ
เอาเหลือกเอาเด้อเธอ
นั่นล่ะเอาถุงน้ำเจ้านั่นล่ะโอ้ยบ่มันถุงน้อย
ผักหวานน้ำหน่อไม้เอ้ยน้ำยานางน้ำหน่อไม้ว่าซั่น น้ำยานางเห็ดบด เห็ดเฟือง แล้วแต่เธอแล้วเธอหิวเธอก็ซื้อตี ไม้ละเจ็ดสามไม้ซาว ย่างใหม่ๆ โอ้ถือใจพ่อค้าย่างขนาดมันหนาวอีกล่ะ มันสีมาอยู่ว่าฝนคือมีแต่ลมแท้ ไปเบิ่งแม่ข่อยแล้วย่างอันนี้ก่อน กินอันนี้ก่อนหน้ามานี่ย่ำใดครับบ่พลาดเด้นี่
กินค่ะมาเอามาเอา
เอาฮ้อนๆเห็นเนี้ยอีแม่
จะได้ข้าวจีหรือข้าวเหนียวปิ้ง
นี่ อันนี้มีเป็นหยังเนี่ยมีเผือกมีมัน
มีเผือกค่ะมีเจ้าเผือกสามอันซาวอันละสิบค่ะ
สามอันซาว เอาจากสามอันนี่ละพอได้ซิม ห่วมโหลดนี่แม่เอาโหลด
กะทิมันขึ้น
มายามใดก็มาซิมของยายแล้ว เนี่ยจกหาเงินก่อนเด้อบัด
<laughs> ขอบคุณค่ะ
หนาวอีกแล้วเนาะ
แมนค่ะ หนาวฝน
หนาวหนาวฝนบ่แม่โอ้ยให้มันตกแต่เถอะให้มันตกเนี่ย
แมนอยู่มันเอาบ่ตกมันตกแต่ทางอื่นคุณเด้
เออพญาแถนเอ่ยมาเนี่ย มันขายเท่าไหร่เนาะไข่มดแดงเพิ่น
มีร้อยกับห้าสิบค่ะ
ร้อยน้อยห้าสิบใหญ่ร้อย
แมน
ที่นู่นก็ยังมีอยู่
ที่นู่นก็กำลังออก
บ่มีแต่ จักจั่นมื้อนี้
จักรจันทร์อยากหายากเติบ
จักจั่นเบิดแล้วบ่ จะพาเลาะพาชมเบิ่งบรรยากาศตลาดเช้าบ้านเฮาครับตลาดเช้าอำเภอปทุมราชวงศาครับเช้าวันจันทร์ อำนาจเจริญบ้านเฮา คันว่าลมหนาวมากก็หาแนวมาเผามาจี มันอันนี้นะ มันหานาทีสิบนาทีแล้วนี่ มันสำปะหลัง
อยู่บ้านข่อยบ่ได้จ้างเด้อัน
อุ้ยหัวใหญ่ๆเลย บักฮุงอิหยังคือคักแท้อีแม่
เตี้ยตัวลูก
ฮุงหยังเกาะ
บักฮุงเตี้ย
ฮุงเตี้ย ลักมาบ่ฮุงเตี้ยมาปลูกดู
เก้าบาทลูก
ซาวบ่นี่
เออสามอันห้าสิบขายลูก
ขายว่ามันแจก
วาย
<laughs> อีแม่ข่อย
แม่เอาน้ำประปาพุ่นได้ฮดเรานี่
โอ้ธรรมดาเด้อบักฮุงน้ำประปา
ซื้อเมื่อวันนี้งัวกัดกินแหละ
บ่บ่เออดีดีดี
สร้างว่าหลาย
ดีลูกดี
งัวมักขนาดว่าแต่
มากเด้
ว่าแต่ยอดปวงเนี่ยกัดหลวด
สามอันห้าสิบแม่ขาย
ผมย่างเข้ามานี่บ่ทันได้เห็นนั่น จักจั่นอยู่เด้พี่น้องทางนี้บ่มีจักจั่นบ่ปทุมราช เฮ้ยเนาะเกลือยเกลือยออกมาปลาแดกแซ่บ
ค่ะปลาแดกแซ่บค่ะปลาแดกแซ่บ
หอมคือจังปลาแดกกินกับอั่นส้มบักม่วงหน่อยใช่เนาะ
แม่นแม่นค่ะแม่นนี่แหละ
โอ้คักแน่ หมกอีหยังนี่
นี่หมกปลาจ้าพ่อ
หมกหยังเนาะ
มาเด้อพี่น้อง
กินจะหมกป่ะ หมกเท่าไหร่
ละซาว
ห้าบาทเอาหมกหนึ่งครับ หมกปลาซิวหมกปลาร่วมหมกปลาอย่างในหมกหลายหมก
ปลาร่วมเนี่ยอันนี้หมกอันนี้กับหมกเขียดน้อยจ้า
อยากบ่หมกเขียด <laughs> เปิดดอกเขาเห็นเป็นตัวมันทั้งบ่กินบ่เลย
เป็นเขียดน้อยค่ะ
เขียดน้อยแล้วโซ่แล้ว โอ้เพิ่นฟักแล้วอุ้ยเอาหมกเขียดในหมกหนึงนำ
เขียดน้อยจ้ะ
เอาอยู่บ่อยากอยู่บ่บ่อยากก็บ่เอา <laughs> เอาแต่เนี่ยเจ้าของอยากตัวหมกปลาซิว อันนั้นปลาซิวครับเอิ้ดพุ่นนะ
ปลาซิวปลาหมัดปลาซิวหางแดงปลาหมัดเด้อจ้าขาวน้ำ
หากินยากแน่อยู่เด้อหมกปลาซิวก็ได้
ข้าวบาทจ้า
ซื้อมาบ่แม่
ซื้อ ซื้อไปเฮ็ดซื้อบางแง่ถุงละร้อยพ่อซื้อนี่
อุ้ยพอซื้อหั่นแหล้ว
เออนี่ถุงละร้อย
ถุงละร้อย
เออร้อยร้อยร้อย
ซื้อไปเฮ็ดหยังลาบบ่
อันยายซื้อไปเฮ็ดปลาแดก
โอ้เฮ็ดปลาแดกโอ้ยเขาเมียนเลยบ่
ซื้อปลาแดกโลแปดสิบเป็นบ่
คักเลยบัดนี้
ซื้อปลาแดกโลแปดสิบ
อุ้ย
อันนี้
เออ
ถ้าซื้อธรรมดาก็เป็นร้อย
แม่นอยู่ดอกคันดูขัว
ดูเอานี่ล่ะ
<laughs> ดูเอานี่ล่ะแล้ววะครับ โอ้ เขียดน้อยน้องงัว เขียดแห้งน้องงัวเท่าใดแม่ สี่ร้อยถุงนั่นเบิดถุงหั่น อุ้ยปลาเรา ปลาลาบปลาลาบปลาลาบปลาก้อย ปลาแดกและทางนี้ โอ้หารอเบิ่งอาหารธรรมศาสตร์จังหน่อยครับเสือขยาวเริ่มขายดีแล้วบ่ อีราน้อยนอนเล่นโทรศัพท์ขายเขียดน้อย เจ้าขายอยู่บ่นี่ ขายอยู่บ่ ถุงเท่าไหร่
ลุกขึ้นดีๆติล่ะ
ถุงเท่าไหร่นี่ บ่ได้ยินกันนะเด้อมันค่าหูอยู่บัดนี้
ห้าสิบ
เขียดน้อยคือเขียดทรายอย่าฟ้าวให้ถามซะก่อน น้อยคือทราย เขียดน้อยคือเขียดทราย ไม่เอาว่าซั่นเอาเอาใส่ถุง เขียดซื้อเขียดซอยเพิ่นเลือกเอาในหลักถุงละห้าสิบถุงน้อยถุงใหญ่ห้าสิบเบิดบ่แม่
เอาเลย
เอา นี่ล่ะหน่อยซื้อซอยละหน่อยแล้วนอนอยู่ ปลุกเรา
ตื่นแล้วบ่
กำลังนอนเบิ่งอิหยังบูนั่น <laughs>
มีบ่สิบบาท
มีแต่สาว บักหอยคือจานใหญ่แท้อีแม่จานเท่าใด สี่สิบบาท
ตอนสิบบาท
ทอนถือกบ่น้อบาทนี่
พี่มีเหรียญ
ปาด คือพ่อแนวแซ่บแล้วเนาะเราไปเรามาบัด
แซ่บค่ะ
ใส่ฮอดไข่มดแดงใส่ฮอดหนัง
แม่น
อ้อมขี้เหล็กแหม
อ้อมขี้เหล็กค่ะใส่ไข่มดแดงใส่หนัง
คือคือ แนวกินกันได้บักหลายเลยคือมีแต่แนวอยากแท้เนาะบาด
แกงหน่อไม้ก็ใส่เห็ดใส่วิญญาณไข่มดแดงนะคะ
ใส่วิญญาณ ใส่วิญญาณไข่มดแดงนำแล้ววะ
ไข่ใหญ่ได้ไข่ฝากเลยวิญญาณ
ลูกเดี๋ยวแนวกินหลายๆแล้วบัดนี้ ได้หมกเขียดหมกปลาแล้วบัดนี้โอ้เขาเจ้าห่มหยังกัน ปวดแท้ ตัวละซาว เสื้อตัวละซาว เห็ดฟางเห็ดเฟืองกำลังออกหลายเด้อครับ
บ่หลายดอกกองเดียวนึง
บ่หลายบ่ซ้ำนี่จักหน่อยก็เบิด
กองบ่แต่กี้แห้งใหญ่กว่านี้
ขอแต่กี้แห่งบักใหญ่
บ่
ขอบักใหญ่บ่ลืมเลยบ่แต่กี้
แม่น สองสองเข่งใหญ่น่ะสองเข่งใหญ่ๆน่ะ
โอ้ขายเบิดแล้ว
นี่เรียกแค่นี้
เหลือแค่นี้
เออ ขายดีคักยังว่าจะมาขอแนวคนนั้น
ปาดติโต ขายดีขนาดเลย
ปาดแดะเพิ่นปาด
ตัดตีนนำก็บ่ทันนะทางหลัง
ปาดตีนนี่สิขอตีนมันไปอัน
มันปลูกได้อยู่บ่
ได้
ได้บ่แม่
ไปบานจะเพียงเฮา
โอ
บานมัน้เน่ามันก็นี่
แม่นซะบ่มันก็เป็นเสื้อเห็ดขึ้นมา
มันเน่ามันก็เป็นเห็ดคือเก่า
เอ้า
แต่จะเพียงเฮาเน่าบ่มีเสียเห็ดมันก็ยังเป็นดอก
ความรู้ใหม่เด้อบัด
ก็อีหลีตัวล่ะ
แม่นความอีแม่
เอาพ่อใหญ่มึงลงไปเอาเพียงเลี้ยงมาเลี้ยงเก็บไม้แม่ใหญ่เอาถ้ามันเห็นอีหยังสูงโลกเด็กเรียกอยู่ดอกดำๆมาจากอามาเอ้ยเนี่ยมัน
เห็ดเฟือง
เห็ดเพียง
โอ้ยปฏิโท
โอ้
ไปแต่อ่อนซ้อนนำละวาด ปลาหยังเนาะทางนี้ปลาเซ่บ่ปลาเซ่ปลาห่วย แมงกะลงแมงกะดา เบิ่งก่อนนะ คู่แม่บ่นี่ เพิ่นขายคู่เท่าใด สามสิบบาทตัวละสิบห้าโอ้พอซื้อตัว พอซื้อตัวละพ่อ ผู้แม่ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะกลับมาหนาวลมหนาวมาอีกแล้ว
ตัวละยี่สิบยี่สิบไปเลยจ้า
ยี่สิบยี่สิบหมดเลยนะคะ
เออก็เจ้าซื้อหยังเจ้าซื้อปลาบ่ปลาหยังปลากด อุ
สี่โลร้อ้ย
ยเท่าใดก็ครับ
สี่โลร้อยเพิ่นว่าพอซื้อเนาะ
สี่โลร้อย อืม
โลละยี่สิบห้า
ปลาอีหยังเพิ่นเอิ้นเนาะ
สี่โลร้อยไอ้มื้อนี้มื้อนั้นสามโลปลาสอยปลาคุ้มคือเก่านั่น
ปลาอีปลาอีหยัง ปลากุมปลาสร้อย มื้อนี้หลายมื้อนี้
มื้อนี้หลายแฮง
ปลาติโท
เออนี่แห้งหลายครับแปลวย่อมาครับไอ้
พายเสอู้ตัวนี้แฮงตัวใหญ่บัดนี้ใส่งามเลย
ตัวนี้สองกิโลร้อยครับ
อันนี้ขายจังไดเนาะ
ซื้อมาซื้อมาลาบเนาะยายเนาะ
บ้านนี้สิบ่ขายเลยครับบ้านนี้
<laughs> บ่ขายแล้วเราไปแล้ว
ขาย จังได๋
เพิ่นเอาไปส่งแล้วป๊าดติโทมันเอาเทมา สี่โลร้อยครับปลากุม เอาไปเอาไปลาบก็แซ่บเนาะ
ต้องถามเพิ่นอีกได้แม่
เฮาก็มาบ่เนี่ย อู้คักหลาย จนได้ต่อคิวเอาพี่น้องเอ้ยแนวมันหากินยากมันก็จั่งซี้ล่ะบ้านเฮา อาหารตามฤดูกาลครับ สิบบาทสิบบาทแล้ววะหน่วยบักใหญ่หน่วยละสิบ ซื้อไปตำ ไอ้แจ็คไปไสน้อ หันหลังอยู่พุ่น คูบเขียดอยู่บ่ เขียดแมงกินูน ใช่แล้วแมงกินูนคือบ่เอาออกมา เอานี่ให้แน่นี่
เอาหยัง
เท่าใดก็นี่กองเท่าใดนี่
เบ้งบอก
เป้งนี่
ห้าสิบบาทครับผม
เอาครับผมเอาอันเดียวคือสอง
เราสั่งร้อยหนึ่ง เอาห้าสิบบ่
เอาสองกอง
ใส่ถุงเดียวก็หลดแม่นบ่ครับ
ถุงเดียวรถครับ เราหาเมียเป่งอยู่พอดีว่าน้ำไอ้แจ็คตรงนี้คักๆ
นี่บอกเขาเอิ้นว่า
ห่วย
แม่นจ้านี่ล่ะเขาเอิ้น
มีหอดเมียเป่งเมียปัวผลแล้วอยู่นี่ <laughs> พี่เด้อผู้จ่ายเงิน <laughs> อันจ่ายเงินนี่ลบปรับเลยได้ผม
พี่เดียวปัจจัยเงิน
บักหอยเดียวเท่าไดนี่เอาเนาะหน่อยหนึงพอดีจี
สี่สิบบาทครับผม
สี่สิบบาทพอดีไปจีครับสี่ตัว หอยเดือเหรอ
มันเหลือเท่านั้น
ไม่กี่นุ่นมันบ่มีอะไรทางใน
แม่นถุงละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
มันอันนั้นอยู่แต่มันคงก็ลงจากถังแบบว่ามันบ่ทันได้เดียดมันจะบ่อันนั้นนะ
อืมมันสิมันสิตื่นอยู่บ่นี่
ตื่น
ตื่น
แต่ว่ามันบ่ทันได้เดียดที่มันก็งองแงงงองแงงขึ้นแบบว่าถ้ามันเดียดมัน
แมงกินูนไข่มดแดงปลาแก้ว ได้ส้มปลานี่มาขายนำมื้อนี้
แม่นครับผม
นี่ได้เขียดทรายเขาไปได้เขียดน้อยมาบางหันโอ้ย บ่ฮู้ว่าอยู่นี่มีเขียดทรายเขียดน้อยนี่
เขียดน้อยเขียดน้อยก็เขียดข้าว
โอ้ คือตัวใหญ่งามแท้อยู่นี่
เลาะบ่ทั่วเอาบ่
เฮาก็มาฮอดติ ว่าเป็นหยังซื้อมาแต่ละ
ครับ
สามสิบบาท
บรรยากาศบ้านๆอาหารการกินกะของตามฤดูกาลอาหารตามฤดูกาลช่วง เดือนมีนาคมครับกลางเดือนวันที่สิบหก สิบเจ็ด ยังเนี่ยบ่โห เอิ้ดเลาะมาปานนี้เราก็สิเห็นนั่นผักหนาม ผักหนามนี่เนาะ ผักหนามนก ผักหนามเนาะ แมงกะดากับปู มีซุแนว โอ้ติบข้าวงามพี่น้อง เป็นตาฮักแต่พอดีติบจังหันน่ะนะ บรรยากาศบ้านๆเบิ่งฮวกมีแล้วเด้อครับ ทางนี้ก็ได้ ฝนตกมา
ยำเมื่อ
ปอกแปกปอกแปกมาฮวกออกแล้ว ขายโลเท่าไรออกใหม่ๆแม่
เอาไว้ไม่ขายสองร้อยค่ะหวกสดหวกบีบแล้วสามร้อย
โลสองร้อยบาท บีบแล้วใส่ขี้แล้วสามร้อย
บ่ค่าเลยเดียวค่ะบ่คอห้าโลละร้อย
ตืดฮวกมีแล้วเด้อพี่น้องฮวกปลาคอ ปัดข้าวโพดแล้วแต่แซ่บแฮงเด้ ข้าวโพดอันนี้มันยังก็หลายๆสีที่เราซื้อไปกินเนาะโอ้แซ่บ ข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวก่ำก็แม่นมันหลายสี แซ่บไปแต่แซ่บ ย่างไก่หม้องนี้หอมเนื้อเด้ เออ หอมเนื้อเด้อยากกินไปเรื่อยเด้ แมงจีซอนบ่นี่ แมงจีซอนเทา กุ้งอยู่ไสบัดนี้หือ เจ้าหุ่มหยังกันเนาะบัดนี้แจกคือขายคือหลายแต่คนบัดนี้ กุ้งกุ้งกุ้งแล้ววะ แจกบ่นี่ครับแจกบ่นี่คนคือหลายเด้
แจกแจกค่ะ กุ้งกุ้งพ่อค่ะมือใหม่บ่มีถุงใส่
เอ อ ถุงเท่าใดคือหลายแท้
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทป๊าดบักหลายใหม่ๆสดๆเลย อุ้ยพี่จะซื้อไปตำแท้ ระว่างก็ยอลงแล้วก็เบิดแต่ละ
เอ้เบิดยัง
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่ยังอยู่
ขายไหมค้าขาย
ยังสี่ถุงอยู่
ห้าสิบบาทแต่ว่าเราก็ขายหลายนะ
ได้หลายอยู่
ได้หลายครับใครพออยู่เบิ่งนู่นล่ะพี่พอ อู้ยังสดๆอยู่นี่เนาะ
สดเลย
ไต่งมเงียมอยู่ ทางนี้คือแม่ค้าหลายจะทางมื้อนี้ เออ คนคือหลายแท้มื้อนี้ มันครึ้มบ่มันเป็นตะเลาะเพิ่นก็เลยมาเลาะหาซื้อของ ผู้ใด โอ้ จังว่า กะหล่ำก็ยังมีอยู่เนาะกะหล่ำเขาจะปลูก
ได้ละใหญ่
อืมมันสิเบิดแล้ว กี่ตัวปลาอยู่นี่ตัวปลา
มาแล้วมาพอกันอีกแล้ว
ปลาปลาอันนี้ปลาหยังก่อนนี่
ได้ปะเอิญ
ปลาเอิญ คันสิซื้อเมื่อบ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ คันบ่เฮ็ดมาให้กิน
ไปทั่วอาทิตย์ตัวนี้
ครับ ผู้ใดอยากได้ปลาน้ำโขงครับนี่น้ำอ้ายเราน้ำพ่อน้ำแม่เรานี่ล่ะไปมาซื้อเอา ครับโอ้มาลงอยู่นี่บ่บัดนี้ โอ้ ตลาดเช้า วันจันทร์เนาะวันจันทร์วันจันทร์ปทุมราชครับ โอ้คักเนี่ยเลยปลาน้ำโขง นี่ได้ปลาน้ำโขงมาเลาะมาซื้อมาเลือกมาหาเอา ลาบก้อยซอยแซ่ได้บ่ซุแนว อ่าทางนี้คนคือหลายแท้ มันหวานญี่ปุ่น <laughs> เพิ่นก็เอิ้นตามชื่อมันหั้นแหล้วเขาว่าเอิ้นแล้วก็เอิ้นคือกันนั่นแหละ มันหวานญี่ปุ่นมันแก้ว เออติโท มันม่วงบ่นี่ ลัก ซื้อแหน่จักโล ถือไกลหน่อยหนึ่งเถอะ <laughs> บ่แม่นเกี่ยงกันซื้อได้เกี่ยงกันถือได้อยู่บ่อยากถือ บ่บ่ไกลจากรถปานใดดอกประมาณเกือบโลนี่ล่ะย่างก็ได้
โลยี่สิบห้าบาทครับร่วมได้ครับร่วมได้มันม่วงมันขาว
เอารวมก็ได้เถอะ ยี่สิบห้าบาทเบิดเลยบ่ครับ
บ่ครับเอยหัวใหญ่นี่สามสิบครับตัวฟังหัวใหญ่
อ๋อ
ฟังหัวใหญ่สามสิบ
ส่วนทางนี้มีมันมีปลาน้ำโขงมีอาหารธรรมชาติกับของกินแนวขายหลายอย่างหลายแนวเลยเสาร์มื้อวันจันทร์ตลาดเช้าปทุมราชวงศา เท่าไหมบ่พอ เท่าไหม หนาวบัดนี้เราก็ได้เท่ามา <laughs> อุ้ยกองเท่าไหร่กองละเศร้า กองละเศร้าแถมมะเขือคืนแถมมะแข้ง อืมคันบ่มาเขาเจ้าก็ถามมันหายากติ <laughs> อากาศหนาวอีกแล้วบ้านเฮา ข้าวโพดเฮ็ดกระด้างโอ้หนาวหลายจนเฮ็ดกระด้างแข็งหมดแล้วทางพี่ ไป ออกเมื่อแล้วพี่น้องครับเช้ามื้อนี้ได้หยังแหน่บุ ได้แนวมาปลูกแนวมากินเล็กๆน้อยๆ โอ้โซนทางนี้เสื้อผ้าหลายเนาะ